อาการเลือดข้นหนืด มันมีอาการเป็นแบบไหนเป็นยังไงบ้าง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเกี่ยวกับเรื่องสิว ฝ้ากระจุดด่างดำตลอดจนผมบางหัวล้าน เชิญท่าน ติดต่ออาจารย์ได้นะครับ โดยการแตะที่รูกลมๆนะครับ ที่มีรูปอาจารย์อยู่นะครับ อาจารย์มีรายละเอียดนะครับ ให้คำปรึกษาท่านได้นะครับสำหรับนะครับเลือดข้นหนืดนะครับ นั่นหมายถึงว่าในหลอดเลือดของเรานะครับ เลือดของเราเนี่ยมีส่วนผสมของน้ำไม่เพียงพอครับ คือท่านกินน้ำไม่พอนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะทำให้การไหลเวียนของเลือดของท่านไม่ดีนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ผิวพรรณของท่านนะครับ จะคล้ำครับ ดูแล้วนะครับ ไม่นะครับน่าดูเลยนะครับ หน้าดำๆคล้ำๆนะครับ มันไม่ผ่องแล้วก็ไม่มีสง่าราศีนะครับสองครับ คนที่มีเลือดข้นหนืดนะครับ ก็จะนะครับมีอาการชาปลายมือปลายเท้านะครับ อันนี้นะครับ เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่พอนะครับ ไหลเวียนไปเลี้ยงไม่พอ แล้วก็มีอาการวิงเวียนหัวนะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นอาการของเลือดข้นหนืดแล้วครับสามครับ อาการคันครับ คันนี่นะครับก็จะคันเป็นนะครับเวลาด้วยนะครับ เช่นคันตอน2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ ซึ่งจริงทำไมถึงต้องคันเวลานั้น เพราะว่า เวลานั้นนะครับเป็นช่วงที่นะครับร่างกายต้องการจะขับของเสียออกจากร่างกายนะครับ แต่ว่าเลือดมันข้นหนืดใช่ไหมครับ มันก็ ขับของเสียออกไปไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้ท่านเกิดอาการคันครับ ถ้าเปรียบเสมือนเลือดข้นหนืดนะครับ มันก็เปรียบเสมือนน้ำเน่านะครับ ก็คือนะครับมันนะครับไหลออกไปไม่ได้นะครับ เพราะว่านะครับมันไม่มีน้ำดีเข้ามาช่วยในการนะครับชะล้างออกไป เพราะฉะนั้นนะครับมีวิธีแก้อยู่นะครับ3วิธีครับ ข้อแรกเลยนะครับ ให้ท่านนะครับขยับร่างกายนะครับ ออกกำลังกายให้เลือดเรา ไหลเวียนนะครับทำทุกวันนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ข้อที่2นะครับดูแลไตกับการขับถ่ายปัสสาวะให้ดีนะครับ นั่นก็คือนะครับไตท่านต้องแข็งแรงนะครับ อย่าให้ไตพังนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ ขับของเสียออกไปครับนะครับ ขับของเสียจะทำให้ท่านหายคันได้นะครับ3ครับคือการหายใจให้ลึกๆนะครับ เพื่อที่จะเอาออกซิเจนนะครับเข้าไปช่วย กำจัดของเสียนะครับ ในเลือดที่ข้นหนืดนะครับ อันนี้นี่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าลองไปทำดูนะครับ3ข้อนี้นะครับ จะช่วย แก้ไขในเรื่องของเลือดข้นหนืดได้นะครับ อันนี้นะครับถ้าหากว่าเลือดข้นหนืดด้วยสาเหตุอื่นนะครับ เช่นนะครับ ไขมันในเลือดสูงเกินไป หรือน้ำตาลในเลือดนะครับ ระดับมากเกินไปอย่างนี้นะครับ ท่านก็ต้องนะครับปรึกษาคุณหมอนะครับ อันนี้นะครับ ร่างกายสำคัญนะครับ ต้องคอยดูแลนะครับ วันนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี ช่วยอาจารย์กดหัวใจเยอะๆ กดแชร์ และก็กดติดตาม และคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ อาจารย์จะตอบกลับไปนะครับ สวัสดีครับ ไปก่อนครับ